ตัวเองดึงอ่ะค่อยๆดึงมา ดึงมาเลยเดี๋ยวมันจะรอเอายอดมันฝั่งนี้เออนี่เนี่ย มา <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ย ได้เลยได้เลย เห็นไหม ระวังมีดโดนไม้นะเว้ย มันหักง่าย โอ้โห จะเอาขาเหยียบไว้แต่มันหักก็แกะก็แกะเลยอะ ดูค่ะความพยายามสูงไหมพี่น้อง เป็นแม่ค้าเนาะเห็นกระถินข้างทางเก็บสิคะรออะไร โอ้ยรถ เอาต้นนู้นมา
นี่อ่อนๆเนี่ยเอามาเนี่ย
เอาอ่อนถ้าอ่อนกินได้นะแต่อ่อนแบบแก่ไม่เอานะตึง อ่อนแบบแก่หมายถึงยังไงวะ นู่นกิ่งมัน
ทำไมไม่เอาถุงมาใส่วะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม้ไปที่รถก่อน กลัวรถแซงกันมาก รถแซงกัน โอ๊ย จะไปเอาถุงที่ไหนล่ะตอนเนี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ เอากิ่งนี้พอเลยค่ะ โห เละเวอร์ นี่ไงอันอ่อน อันอ่อนจะอยู่ปลาย เมืองค่ะ กระถินสวยมากต้นเดียวพอเลย โอ้ยโอ้ยแม่แม่แม่ มันหักมันหักมาเหยียบไว้มันหัก มันหลุดขา